สวัสดีครับก็กลับมาพบกันแล้วครับกับเลขเด็ดพ่อเต็งหนึ่งนะครับ กับสูตรที่ได้รับความเรียกร้อง อย่างมากตอนนี้นะครับ ก็คือสูตร สองตัวล่างหกชุดนะครับ ก็งวดที่ผ่านมาครับ หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเข้าที่เจ็ดเก้านะครับ เข้าตัวตรงเลยครับ <coughs> แล้วก็ จะมีสูตรคู่โต๊ดสูตร สองตัวบน ไอ้สูตรเด่นบนสองตัวมาหนึ่งตัวตัวนี้ก็เข้าอยู่นะครับเดี๋ยววันนี้จะพามาดูสูตร เด่นล่างก่อนนะครับ เป็นเลขล่างหกชุดนะครับ ก็ไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปครับวิ่ง ขับรถต่างจังหวัดอยู่ตลอดเวลา นี่ก็ไป วันเกิดลูกครับที่ ลพบุรีครับขับรถจากพัทยาไปลพบุรีครับนอนลพบุรีมา สองคืนสามคืนนะครับ ครับ ผลรางวัล งวดวันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมานะครับ หกตัวนะครับ สอง ห้าสาม หก ศูนย์สามครับ ล่างเจ็ดเก้า <coughs> มาครับ ไปกันเลยครับ สูตรแรกครับหน่วยบน บวกด้วยหนึ่งคงที่ครับ เราก็จะได้เลข สามบวกหนึ่งได้สี่ครับ เป็นสี่กับห้านะครับสองตัว เด่นสองตัวครับ แล้วก็เราจะใช้ ร้อยบนครับ ห้าครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับ หก ห้า สามสิบครับ ได้เลขศูนย์ครับบวก สี่คงที่ครับ เราก็จะได้ ไปเด่นสามตัวนะครับได้สี่ ห้า หกครับ ซึ่ง ชนกันที่สี่กับห้านะครับ ที่ผ่านมาครับ ก็มีเลขชนกันนะครับ วันนี้ชนที่หนึ่งครับ ออกเก้าหนึ่ง วันนี้ไม่ชน วันนี้ชนที่เก้าออกแปดเก้า วันนี้ไม่ชน วันนี้ชนที่ศูนย์กับหนึ่งออกศูนย์เก้าครับ งวด นี้ เหมือนกันเลยชนที่สี่กับห้าครับ มาออกสี่ สามครับมาที่สี่มาตัวชนนะครับ งวดที่ผ่านมาไม่ชนนะครับไม่ชนก็จับประกบคู่ ก็จะได้ เก้า เจ็ดนะครับ ในงวดที่แล้ว งวดนี้ผมมองว่า มันน่าจะเป็นตัวชนครับตัวเด่น สี่กับห้านะครับ ต้องมาหนึ่งตัวครับ คิดว่าไม่น่าเบิ้ลครับ อันนี้เด่น สิบหกทับสามทับ หกเจ็ดนะครับ ผมให้เด่นไว้ก่อนนะครับสี่กับห้าเพราะว่าผมมีอีกสูตรหนึ่งนะครับมาประกบคู่ครับ ซึ่งเดินมายาวเหมือนกันครับ ก็เดี๋ยว จะลงให้ดูคลิปหน้านะครับคลิปนี้ อ่า เอาเท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่าผมเพิ่งขับรถมาถึงพัทยาสักครู่นี้เอง ก็ลงให้ดูก่อนนะครับว่าเด่นล่าง สิบหก มีนาคมนะครับเด่นสี่กับห้านะครับ ผมฟันเลยมามาตัวใดตัวหนึ่งเนี่ย จะเข้ากับชุดที่จะจับประกบไหม เดี๋ยวคลิปหน้าครับจะลงให้ดูนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ